มาครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเผ่ากัน ซึ่งเรามีทั้งหมด ยี่สิบสาม reroll ด้วยกันนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่านะครับในครั้งนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้ demon นะแต่ก่อนอื่นเลยครับทุกคนขอคนละหนึ่งกำลังใจหน่อยนะครับอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานนะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเก็บมานานจะเกลือวันนี้หรือเปล่าแม่งเอ้ยแล้วก็อย่าลืมนะครับบริการดีๆนะครับเทพๆต้อง Nemo Shop นะครับลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับผมท่านผู้ชมไปกดใช้กันได้นะครับร้านเขาดีจริง จัดไปก่อนเลย reroll แรกครับเปิดไปก่อนเลยครับมาดูซิว่าได้อะไรนะครับ อุ้ยอย่าบอกนะว่าอุ้ยได้ dwarf ครับ มาถึงก็เหมือนจะได้ของดีเลยนะแต่ว่าเราไปให้สุดอยู่แล้วนะครับไปให้สุดทางนะครับผมจัดไป golem ครับอันที่สองก็ดีอยู่นะครับ golem นี่โอกาส หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราจะเอา demon เลยโอเคนะครับตอนนี้เหลือ สิบห้า reroll นะครับมาจบที่ undead นะครับเดี๋ยวเราไปต่อเลยละกันนะครับโอเคเหลือ สิบ reroll นะครับมาจบที่ shadow นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อโอเคห้า reroll สุดท้ายนะครับมาจบที่มนุษย์นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับห้าอันนะครับผมมาดูว่าจะได้อะไรนะครับโอเคขออุ้ยมนุษย์อีกแล้วอ่ะโอ้อะไรอ่ะขอแบบอดอฟก็ได้เอาดอฟก็ได้อุ้ยโอ้โหดอฟผ่านไปแล้วครับน่าจะต้องหมดจริงแล้วอ่ะท่านผู้ชมจัดไปเลยมาขอ dwarf ได้ไหมโอ้ได้ orc มาแทนนะครับเหลือสอง roll สุดท้ายครับขอ dwarf ขอ dwarf ขอแคะขอแคะได้ไหมขอขอแคะได้ไหมขอแคะแคะเถอะนะเฮ้ยกูถามจ